พระเจ้ายังแบ่งได้อีกเป็นสามประเภท ตามพระบารมีที่ได้สั่งสมอบรมมา หนึ่งพระปัญญาธิกะพุทธเจ้าคือพระเจ้าที่ทรงสร้างบารมีชนิดปัญญาแก่กล้า มีปัญญามากรีบๆจะมาเป็นพระเจ้าเนี่ย ระยะเวลาการสร้างบารมียี่สิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัป เริ่มตั้งแต่ทรงดำริในพระทัยว่าจะเป็นพระเจ้าเจ็ดอสงไขย เปล่งวาจาว่าอยากจะเป็นเมื่อสั่งสมกุศลธรรมแล้วอีกเก้าอสงไขย และได้รับพุทธพยากรณ์ ครั้งแรกว่าจะเป็นพระเจ้า ใช้เวลาอีกสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป รวมแล้วยี่สิบอสงไขยอีกแสนมหากัปนานมาก พระเจ้าประเภทที่สองคือพระสัทธาธิกะพุทธเจ้า คือพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างบารมีชนิด มีศรัทธาแก่กล้า มีศรัทธามากคือ ยืดเวลาไปหน่อยในระดับกลางเนี่ย ยังไม่รีบเข้านิพพาน จะขอรวบรวมพุทธบริษัทให้เยอะๆเราจะได้ขนกันไปทิ้งเยอะๆระยะเวลาในการสร้างบารมีสี่สิบอสงไขยอีกแสนมหากัป เริ่มตั้งแต่ทรงดำริในพระทัยใช้เวลาสิบสี่อสงไขย เปล่งวาจาใช้เวลาสิบแปดอสงไขย และเมื่อได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกว่าจะได้เป็นพระเจ้าก็ใช้เวลา แปดอสงไขยกับอีกแสนมหากัปรวมแล้วสี่สิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัปไปเท่าหนึ่ง ประเภทที่สามคือพระวิริยะธิกะพุทธเจ้า คือพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างบารมีชนิด เรียกว่าอยากจะเอาพุทธบริษัทสี่ไปเยอะๆขนสัตว์โลกไปเยอะๆจะใช้เวลานานแค่ไหนก็เอา ก็อยากให้เยอะๆเหมือนอย่างพระศรีอริยเมตไตรอย่างนี้ ระยะเวลาในการสร้างบารมีนี่แปดสิบอสงไขยอีกแสนมหากัปไปเท่า อีกหนึ่งเท่าของศรัทธาธิกะพุทธเจ้า เริ่มแต่ทรงดำริในพระทัยใช้เวลายี่สิบแปดอสงไขยอยากจะเป็นยี่สิบแปด เปล่งวาจาว่าอยากเป็นพระเจ้าอีกสามสิบหกอสงไขยเมื่อสร้าง บารมี แล้วเมื่อได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกว่าจะได้เป็นพระเจ้าใช้เวลาอีกสิบหกอสงไขยแสนมหากัป รวมแล้วแปดสิบอสงไขย กับอีกแสนมหากัป พระเจ้าทั้งสามประเภทเมื่อจะได้รับคำพยากรณ์จากพระเจ้าเป็นครั้งแรกนั้น แต่พระองค์ทรงกลับใจไม่ปรารถนาเป็นพระเจ้า แต่มีความประสงค์ที่จะเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันตสาวกได้ทันทีมีกำลังบารมีถึงขนาดนั้น การสร้างบารมีเพื่อจะเป็นผู้เจ้าใดนั้น จะต้องอาศัยกำลังใจอันมหาศาล กับระยะเวลาในการสร้างบารมีที่ยาวนานจนกว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามาศึกษาเรื่องกาลเวลาที่เรียกว่าอสงไขยดีกว่าได้ยินเรื่อยอสงไขยอสงไขยอสงไขยยี่สิบอสงไขยสี่สิบอสงไขยแปดสิบอสงไขยอสงไขยอสงไขย คืออะไร เราก็มาลองศึกษากันดู คือการกำหนดเวลาที่จะนับจะประมาณไม่ได้ สมมติว่า ฝนเนี่ย ใหญ่ อย่างมโหฬารทั้งวันทั้งคืนเลย เป็นเวลาสามปีเนี่ยไม่ได้ขาดสายเลยทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนสามปีเนี่ย ไม่ขาดสายเลย กระทั่งทำให้น้ำฝนเนี่ยท่วมขอบจักรวาล ท่วมระดับความสูงก็ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ มันลึกมากทีเดียวเนี่ย ท่วมเอาว่าท่วมจักรวาลที่ลึกๆ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ แล้วก็ เอาเม็ดฝนที่ตกตลอดสามปีที่เต็มขอบจักรวาล และที่มีความลึกขนาด แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ อย่างต่อเนื่องเนี่ยนับได้เท่าไหร่นั่นก็อันเนื่องละหนึ่งอสงไขย เพราะนั้นก็ยังไม่รู้มันแปลว่าอะไรก็อยู่ดีแต่ว่านานมากได้แค่อุปมาว่ามันนานขนาดนี้นานขนาดไหนก็ไปนับเม็ดฝนเอา อ่ะคราวนี้มาดูมหากัปนี่เราก็ได้ยินอีกแล้ว มหากัปคือระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลาย อุปมาเปรียบเทียบว่ามีภูเขาศิลาแท่งทึบ กว้างยาวสูงอย่างละหนึ่งโยชน์ลูกเต๋าศิลาแท่งทึบไปแหละ แต่ว่าหนึ่งโยชน์ สมมุติว่าลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ จะมีเทวดา เอาผ้าทิพย์ที่บางเบาเหมือนควัน ร้อยปีทิพย์ ร้อยปีทิพย์นะ ไม่ใช่ร้อยปีมนุษย์ เอาผ้าที่บางเบาเหมือนควัน ไม่ได้มาห่อนะ เอามาลูบ เบาๆทิ้งฟลืด เพื่อต้องการให้มันสึกอะ ผ้าบางเหมือนควันเนี่ยลูบ เตียนมาไหลแล้วก็ หนึ่งมหากัป มหากัปคือโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อม หรือเป็นกล่องกำแพงสี่เหลี่ยมยักษ์ กว้างยาวลึกหนึ่งโยชน์ พอถึงหนึ่งร้อยปีทิพย์ ตอนนี้หยิบเอาเม็ดพันธุ์ประกาศ ทิ้งในกล่องนี้หนึ่งเม็ด ถ้าเต็มอะไรแล้วก็หนึ่งมหากัป อาทีนี้เรามาดูให้ง่ายกว่านั้นอีก โดยสมมติว่าเรามีเค้กก้อนหนึ่ง แบ่งเป็นสี่ส่วน แต่ละส่วนนั้นน่ะมีระยะเวลาเท่ากับหกสิบสี่อันตรกัป มันจะมีสี่ระยะสี่การเวลา ส่วนแรก เป็นช่วงไฟไหม้ มีชื่อเรียกว่าสังวัตตะอสงไขยกัป หมายถึงเป็นช่วงที่โลกถูกทำลายหรือกับกำลังพินาศซึ่งใช้เวลาถึง หกสิบสี่อันตรกัปในช่วงที่ไฟไหม้ก็ดีน้ำท่วมก็ดีไฟอะไรกันลมอะไรกันน้ำอะไรกันดินอะไรกันอะไรเงี้ยเนี่ย ชิ้นที่สองเป็นช่วงที่ไฟมอด มีชื่อเรียกว่า สังวัตตถายีอสงไขยกัป เป็นช่วงที่โลกถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าไฟไปอะไรกันนะ เผาไปหกสิบสี่กัป มอดแล้วมันก็ยังระอุอยู่เนี่ยอีกหกสิบสี่กัป แล้วมาถึงชิ้นที่สาม เป็นช่วงที่แผ่นดินเริ่มเย็นลง จะเย็นลง เผา ละอุ เย็น มีชื่อเรียกเอาอีกแล้ว วิวัตตะอสงไขยกัปหมายถึงเป็นช่วงที่ โลกกำลังเริ่ม ที่จะเข้าสู่ภาวะปกติ คือมันเริ่มเย็นตัวแล้วเนี่ย หรือกัปที่เจริญขึ้น เริ่มเย็นตัวแล้วนะ ใช้เวลาถึงหกสิบสี่อันตรกัปช่วงละหกสิบสี่อันตรกัป แล้วคราวนี้มาช่วงที่สี่แล้วนั่นมาหัดไปสามช่วงแล้วนะ นี่ชิ้นที่สี่เป็นช่วงที่โลกเจริญจะมีสิ่งมีชีวิตมาเกิด มีชื่อเรียกว่า วิวัตตถายีอสงไขยกัป หมายถึงเป็นช่วงที่โลกเจริญขึ้นพัฒนาเรียบร้อยเป็นปกติอย่างดีหรือกับเจริญ เจริญขึ้นพร้อมกับทุกอย่างก็ตั้ง ตามปกติ อีกหกสิบสี่อันตรกัปอยู่ในช่วงนี้นี่เรากำลังอยู่ในช่วงชิ้นสุดท้าย ที่เรากำลังอยู่นี่นะ ชิ้นสุดท้าย ทีนี้เรามาดูหนึ่งอันตรกัป เอาอีกแล้ว หนึ่งอันตรกัป ก็คือช่วงที่มนุษย์มีอายุสูงสุด ตั้งแต่หนึ่งอสงไขยปี นับกันไม่ถ้วนเมื่อ อายุมนุษย์เหมือนอายุเทวดาเลยแหละ ค่อยๆลดลงมาเหลือเพียงแค่สิบปี โดยหนึ่งร้อยปีลดปีร้อยปีลดปีร้อยปีลดปีนะ จากสูงสุดมาต่ำสุดหนึ่งอสงไขยปีมาถึงสิบปีร้อยปีลดปี พอถึงสิบปีก็ ร้อยปีเพิ่มปีร้อยปีเพิ่มปีไปอีกไปจนกระทั่งถึงสูงสุด สูงสุดมาสิบขวบสิบไปหนึ่งอสงไขยปีอย่างเงี้ย ไปรูปตัววี เรียกว่าหนึ่งอันตรกัป เพราะนั้นหกสิบสี่อันตรกัปก็ เอาไปคูณกัน ก็คือช่วงที่มีคนสัตว์สิ่งของเกิดขึ้น ในช่วงนี้ สี่ช่วงรวมเป็นสองร้อยห้าสิบหกอันตรกัป รวมเรียกว่า หนึ่งมหากัป